สไตล์คิดแมกกาซีน พร้อมเยาวชนต้นแบบเข้ารับรางวัลทูตวัฒนธรรมไทยจีน 2023 เรียกว่าปังฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะสำหรับตัวแทนเยาวชนน้องๆคนเก่งจาก Stylekids Magazine นำทีมโดยแม่น้อยจันฟองทองแก้วที่ควงเด็กๆ เข้ารับรางวัลทูตวัฒนธรรมไทยจีน 2023 และไปร่วมแสดงบนเวทีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน ได้ทำความรู้จัก และเราต้องรู้จักเพิ่มเติมว่าน้องๆแต่ละคนนั้นมีความสามารถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปทำความรู้จักเยาวชนต้นแบบเพิ่มเติมกันค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีนนานาชาตินะครับ เราได้จัดมา 15 ปีแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่ 15 ครับ และเราได้มุ่งเน้นที่จะส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลง การเต้น การรำ รวมไปถึงการเล่นดนตรีครับ เราส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีเวทีในการกล้าแสดงออก แล้วก็โชว์ว่าเด็กไทยอ่ะมีความสามารถมากๆครับ ที่จะต้องไปโชว์ที่ต่างประเทศ รวมถึงจัดที่ไทยนะครับ เราก็อยากจะโชว์ว่าเด็กไทยเราก็เจ๋งคนหนึ่งครับ โอ้โห ทีมนี้เหรอครับ ผมไม่อยากจะอวยยศเลยครับ คือจะบอกว่าแม่น้อยเนี่ยเป็นทีมที่ดูแลในเรื่องของการโชว์ได้ดีทุกปีนะครับ แม่น้อยไม่ได้จัดปีนี้เป็นปีแรกครับ กับผมจัดมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ในทุกๆ ครั้งแม่น้อยไม่เคยทำให้การโชว์ของศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยผิดหวังเลยครับ
ก็รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้ร่วมงานนี้เพราะว่าเราถือเป็นตัวแทนเยาวชนไทยส่วนหนึ่งของคนไทยที่ได้แสดงความสามารถของเด็กไทยที่เก่งๆที่มีความสามารถหลากหลาย ได้โชว์ให้ชาวต่างชาติ เพราะว่าตัวงานวันนี้นะคะ จะมี on ที่ประเทศจีนด้วยค่ะ จะ on รายการทีวีประเทศจีน ต่างประเทศก็จะได้เห็นความสามารถของเด็กไทย เรารู้สึกมีความภูมิใจมากๆค่ะ และน้องๆแต่ละคนของเราก็มีความสามารถเก่งกันทุกคนค่ะ มีความหลากหลายในความสามารถด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจค่ะที่น้องก้าว step ค่อยๆเติบโตขึ้น แล้วก็ก้าวก้าวก้าวขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ่ะทำความรู้จักกับเด็กๆแต่ละคนดีกว่าเริ่มจากฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยธนสิริทวีภาสิทธิพงศ์อายุ 14 ปี มาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ ความสามารถพิเศษคือร้องเพลง เต้น เล่นเปียโน แล้วก็พูดได้ ไทย จีน และฮินดู ที่ได้รับรางวัลเป็นทูตวัฒนธรรมไทยจีนปี 2023
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาวัฒนจินดา ชื่อเล่นชื่อน้องปุยนุ่น อายุ 13 ปี กำลังศึกษาอ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนหอวัง ความสามารถของหนูคือเต้น ร้องเพลง และเล่นดนตรีเครื่องไวโอลินค่ะ และในวันนี้หนูได้แสดงบนเวทีและได้รับรางวัลทูตวัฒนธรรมไทยจีนอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชิชาเด็กหญิงพิศิชยาอยู่สวัสดิ์อายุ 9 ปีอยู่ชั้นป .5 ค่ะ
ค่ะ
หนูศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูก็คือร้องเพลงเต้นแล้วก็เดินแบบค่ะ ในวันนี้หนูได้มาแสดงบนเวทีทูตวัฒนธรรมไทยจีนปี 2023
น้องคนนี้ไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา WCOPA ได้แชมป์โลกกลับมาด้วยนะคะ
ต่อเลยลูก
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชมพิชยาสิงหากัน น้องหนูอิง อายุ 8 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพระกุมาร101ความสามารถพิเศษคือรำไทย เต้น บัลเล่ต์ว่ายน้ำ พูดภาษาอีสานได้ acting ได้ค่ะ วันนี้หนูได้มาโชว์ทูตวัฒนธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิชาเกรุพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องขวัญข้าวค่ะกำลังศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูคือเต้นค่ะ วันนี้หนูได้รับถ้วยในวัฒนธรรมไทยจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรวีสมศรี ชื่อเล่นชื่อน้องพระพลอยค่ะ อายุ 10 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียน Halio International School ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้หนูได้มาโชว์รำค่ะ จินตลีลาค่ะ แล้วหนูก็ได้รับรางวัลเป็นถ้วยแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายเลยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาวนัทอยู่สวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อชินมูครับ อายุ 12 ปี ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันครับ
ค่ะ
คนนี้ก็เป็นแชมป์เปียโนระดับโลกค่ะ
ความสามารถ ค่ะเล่าความสามารถให้ฟังหน่อยค่ะ
ความสามารถพิเศษของผมก็คือร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนครับ
นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยวดี หิรัญลาภ ชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ อายุ 13 ปี ศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูคือร้องเพลงค่ะ
นะคะ
ก็ยังไงก็ขอฝากผลงานน้องๆนะคะ ในนิตยสารสไตล์คิดนะคะ แล้วก็ติดตามกิจกรรมของเราได้ในเพจสไตล์คิดค่ะ แล้วก็ Facebook สไตล์คิดแมกกาซีนค่ะ แล้วก็เพจคิดไอดอลไทยแลนด์แล้วก็นิตยสารสไตล์คิดไอดอลไทยแลนด์ค่ะ เราจะหากิจกรรมดีๆมาให้เด็กเราเพื่อเป็นการพัฒนาเด็กเราขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ ให้น้องมีความสามารถที่หลากหลายขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็ยังมีเวทีใหญ่ๆอีกหลายเวทีที่เราจะพาน้องไปแสดงความสามารถค่ะ